สวัสดีครับวันนี้ครับจะมากิน กล้วยนวลนะครับผม กล้วยนวลกล้วยนวล นี่มากเป็นจังสี่พี่น้องนี่ นี่ หวีของมัน ต้องรอให้มันนวมดิ ดำๆจังสี่นี่มันโมเมนต์กล้วยเน่าด้วยนี่ ว่ามันกินบ่ได้ครับมันจะฟาดแข็งนี่แกะดู โอ้โห เป็นไงล่ะแกะง่าย เหมือนกับแกะมาแล้วเลย นี่ข้างใน มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะพี่น้องเบิ่งดีๆ กล้วยที่มี <laughs> สามเหลี่ยม แล้วที่สำคัญ มันมีเม็ดครับนี่มันมีเม็ดมันมีเม็ด กล้วยอร่อยต้องมีเม็ด เค็ดเขียวจังหน่อยนะ
ทางเหนือมีไหม ทางเหนือ
บ่มีจักเทื่อบ่เคยกินจักเทื่อ มากินพออยู่ที่อีสานนี่แหละ ภาคใต้มีบ่
ภาคใต้ก็ไม่แน่ใจว่ามีอยู่บ่เด้อจ้า
เจอภาคอีสานเนี่ยกล้วยนวล
กล้วยนวลแต่ว่า ภาษากลางบ่รู้ว่าเขาเอิ้นอีหยัง
กล้วยนวล <laughs> กล้วยนวล มันจะหวานครับ บางครั้ง มันมีเม็ดนี่แหละเนี่ยดำๆเนี่ยครับเม็ด ต้องใช้เม็ดปลูกเท่านั้นครับกล้วยพันธุ์นี้ ปลูกจากนอบ่ได้ครับ
ใช่เหรอ
ต้องปลูกจากเม็ดแม่นจ้ะ
ไม่มีหน่อไม่มีต้น
มันไม่นอที่ไหน <laughs> มันมีอยู่ต้นเดียว <laughs> 1 เม็ดต่อ1ต้นเท่านั้น กล้วยที่ใช้เม็ดปลูก
คนเหนือบ่เคยกินกล้วยนวลพอมาลองชิมแบบติดใจ มันกินยากแต่ตรงที่มันมีเม็ดแต่รสชาติหวานอร่อยนะจ๊ะ
แบบวาง
ต้องสีสันอย่างนี้เลยมันจะหวาน
นี่ต้องมีตัวนี้ด้วย40
ได้มาจากตลาดวาริชภูมิด้วยจ้ะนี่ ของกินหายากปีละ1 ครั้ง
และไอเทมต้นมันใช้เวลาปลูกก็เลย
ไม่รู้ต้นที่บ้านจะ2
2-3 ปี
ปีแล้วมั้ง น่าจะไม่เกิน
พอได้ออกมา หากินยากและไอเทมนี่
เลยไอเทมนะจ๊ะ
มาที่อีสานต้องมาหากินให้ได้กล้วยนวล
ช่วงนี้ออกแล้วกล้วยนวลเรา